มหาวิทยาลัยแม่โจ้เปิดโรงงานผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์แห่งแรกในมหาวิทยาลัยไทย พร้อม MOU ร่วมภาคเอกชนพัฒนางานวิจัย เสริมความเชี่ยวชาญให้บัณฑิตด้านพลังงานทดแทน วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดพิธีเปิดโรงงานผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ในมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากดร.วัชรินทร์บุญฤทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้รองศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ศรีเงินยวง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวต้อนรับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิกรานหอมดวง คณบดีวิทยาลัยพลังงานทดแทนกล่าวรายงาน ณ วิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้โรงงานผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สามารถผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานด้านการเกษตร การใช้งานตกแต่งสถานที่ รวมถึงการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญเป็นสถานฝึกประสบการณ์ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง พัฒนางานวิจัยของนักศึกษาในทุกระดับ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและความก้าวหน้าของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี
ข้อดีของเราคือเราอยู่ในมหาลัยแม่โจ้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็จะไปเกาะกับเรื่องของเกษตรกรเรื่องของการปลูกพืชหลักๆ แผงที่เราเห็นนะครับสามารถยกแผงตัวนี้ขึ้นไปบนหลังคาโรงเรือนปลูกพืชได้ เพราะฉะนั้นพืชก็สามารถโตได้เกษตรกรสามารถได้ทั้งแสงที่2คือไฟที่ผลิตได้ก็เอาไปใช้ในเรื่องของการทำเกษตรที่สมัยใหม่ เกษตรสมัยใหม่หนีไม่พ้นว่าต้องมีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนโรงงานตัวนี้ในการพัฒนาต่อไปก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์อีกหลาย ๆ แบบนะครับที่เราจะผลิตออกมาให้ตอบสนองกับความต้องการของเกษตรกรนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเราเป็นมหาลัยเราผลิตนักศึกษา เราเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่เป็นนักศึกษาเราเนี่ยนะครับเพื่อที่จะจบออกไปนะครับอนาคตมีบริษัทที่เป็นผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้นเยอะๆมากเพราะฉะนั้นเด็กนักศึกษาเราก็มีความพร้อมกำลังพลพร้อมที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาประเทศ
นอกจากนั้นได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ กับบริษัทโซล่า PPM จำกัด บริษัทลานนาโซล่าเอเนจีจำกัด และบริษัทเอสล่าไทยวิศวกรรมจำกัด เพื่อร่วมสนับสนุนด้านวิชาการ เป็นแหล่งฝึกสหกิจศึกษา รวมถึงการพัฒนาการวิจัย ด้านเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ ขยายผลจากงานวิจัยสู่การพัฒนานวัตกรรม
เป็นเรื่องใหม่อย่างยิ่งเลยนะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยในการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ที่จะใช้กับชุมชนพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับนับว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีในด้านนี้ครับ